โพร่งไปแบบไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวโพร่งไปแบบถอยจากตัวถอยอ่ะ ไม่ใช่โพร่งล้วนๆนะ โพร่งไปแบบถอยจากตัวถอยแต่โพร่งด้วยมันเป็นนิโรธสมาบัติ ตัวโพร่งเนี่ยเป็นสมาบัติล้วนๆแล้วนิโรธอยู่ไหนอ่ะ ถอยจากตัวถอยเอง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนิโรธ นิโรธสมาบัติจึงเป็นกำลังในการดับล้างให้ ถ้าโพร่งล้วนๆมันจะเป็นสมาบัติล้วนๆแล้วนิโรธอยู่ไหนอ่ะ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ จากไม่ตัวไม่เองนั่นแหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นั่นแหละ ภาพนิโรธ เรียกว่านิโรธสมาบัติสองอย่างนี้เป็นกำลังในการโปรดตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่เคสหนักเคสเบามันทะลุได้หมด เคสใหญ่ก็ล้างได้หมดเลย อย่างดับล้วนๆอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีโพร่งไม่มีสมาบัติไปด้วยเนี่ยเคสใหญ่ทะลุไม่ได้ มันไม่สามารถทะลุทะลวงกรรมวิบากหลักๆของภาครวมสังสารวัฏได้ ต้องโพร่งด้วย มันใช้สมาบัติอย่างเดียวไม่ได้ใช้นิโรธอย่างเดียวก็ไม่ได้สองอย่างต้องสิ่งเดียว โพร่งไปก็แบบไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไว้ด้วยกันต้องสองอย่าง สมาบัตินิโรธสมาบัติล้วนๆก็ไม่ได้นิโรธล้วนๆก็ไม่ได้ไม่รอดในการโปรดสังสารวัฏเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่คุณก็ต้องโพร่งไปด้วย สมาบัติสุญญตาไปด้วย ล้างไปเลย เวลาโปรดอ่ะไม่ต้องไปจับจ้อง ถ้าไปจับจ้องมันก็คัดเลือกเลยเกิดการคัดเลือกอีก เฉพาะอีกเวลาโปรดไม่ต้องไปจับจ้อง นิโรธไม่จับจ้อง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยมันกระจายแบบรอบทิศทาง ถึงจะมองไปตรงนี้แต่มันไม่อยู่แค่ตรงนี้มันรอบ โพธิสัตว์นี่เยอะ แต่มึงรู้ไหม หายากนะที่จะโปรดมาตั้งแต่เด็กๆเลยออกมาก็โปรดเลย อันนี้แสดงถึงความเข้มข้นมาแล้ว อะไรคือล้างกรรมมาแล้ว ละลายกรรมมา เคลียร์กรรมมาแล้วส่วนหนึ่ง ไม่เหมือนกับรุ่นแรกมาพร้อมกรรม ไม่เหมือนกับคนรุ่นแรกๆมาพร้อมกรรมไม่รู้จักจะเคลียร์กรรมยังไง <laughs> เอ๊ะ คือเราไม่ได้เคลียร์กันมาก่อนมาเพราะท่านยังไม่ได้มาสรุปให้ว่าจะเอาไงสังสารวัฏเนี่ยมันจะจุติกันยังไงเกิดยังไงวะ จนท่านได้มาไขปริศนาให้ต้องเคลียร์ก่อนลงเกิดลงจุติ มันจะได้มาพร้อมอาการประการโปรดเลยของบารมีไม่ใช่มาพร้อมกรรมดิบๆ เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนลง ถ้าไม่งั้นลงมาก็มาแบบมาพร้อมกับกรรมเวรก็ไป หมกมุ่นแบบมืดมิดมัวเมาซะก่อนโอ้ เสียเวลา ที่พอมาเคลียร์ที่หลังก็ลำบากนิดหนึ่ง เพราะมันเข้าเนื้อแล้ว เข้าเส้นเลือดแล้ว ใช้วิบากไปด้วยโปรดสัตว์ไปด้วยมันก็ทรมานแหละทุลักทุเลแหละ อยู่ในภาวะพะวงจะเอายังไงดีเอาไงดี ทิ้งก็ไม่ได้วิบากไม่ทิ้งมึงนะมัน ต้องจัดการมึงก่อน ไปหมดอายุรกรรมไป พร้อมตื่นไปเลยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยพร้อมตื่นไป สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ก็พร้อมกันไป พร้อมตื่นพร้อมโพล่งไปทุกอย่างพร้อมกันไป มันจะได้ทะลุไป นิโรธสมาบัติทะลุล้างทุกสิ่งอย่าง พวกไหนที่ลงมาก่อนแล้วมากลั่นกรองก่อนก็โชคดีไปแต่พวกที่ลงมาทีหลังเขาก็กลั่นกรองอยู่ข้างบนนั่นแหละณเวลานี้ยังไม่ลงมาเขาก็กลั่นกรองตามท่านอยู่เหมือนเดิม เขาก็กลั่นกรองกันอยู่ข้างบนตอนนี้ <coughs> ทุกชั้นภูมิของทุกประเทศเลยเขาก็กลั่นกรองมหากรุณากันหมด โปรดตามโปรดตามที่ไหนก็โปรดตามโปรดตามทุกประเทศเลย ตอนนี้ก่อนหลังไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้มันเสมอกันไปหมดแล้ว ฟังเหมือนกัน รับรู้เหมือนกันรับทราบเหมือนกันเห็นเหมือนกันโกรธเหมือนกัน แต่เหลือแต่พวกภาคหยาบที่จะงมหน่อย ภาคหยาบนี่มันหยาบจริงมันงมเยอะมันสารวนเยอะก็จะช้ากว่าพวกภาคทิพย์หน่อยตอนนี้เขากลั่นกรองพร้อมกันหมดถ้าภาคทิพย์ลงมาเกิดเป็นภาคหยาบเขาก็จะไวเพราะเขากลั่นกรองมาแล้ว ตอนนี้นะสำหรับตอนนี้นะ จะไวเพราะเขาพากันโปรดด้วยเขาพากันมหากรุณาด้วย จะไว จะไม่เหมือนเมื่อก่อนคงมาแบบมาตามวิบากแล้วก็ลองผิดลองถูกไปอย่างนั้น เหมือนกับท่านไม่ขังทุกข์ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ขังทุกข์เพราะสิ่งที่ท่านเปิดให้อะไรมันมากกว่า ตัวที่จะอยู่กับที่และตัวเอา ไว้กับตัวมันมากกว่ามันก็เลยทำให้เป็น สบายทุกข์ไปด้วย ทุกข์แล้วก็แล้วไปมันก็ทุกข์อยู่แต่มันก็แล้วไปทุกข์แล้วก็แล้วไปแล้ว มันไม่เก็บไว้นานเพราะท่านให้ท่านโปรด ทุกคนก็เหมือนกันหมด ถ้ามองไปสู่การให้การเสียสละและภาครวมสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ทุกข์เหมือนกันแต่มันจะทุกข์แล้วแล้วไปกับทุกข์เร็วขึ้น ไม่ใช่ไม่ทุกข์นะทุกข์เหมือนกันแต่มันจะทุกข์แล้วก็แล้วไปกับทุกข์เร็ว แต่ถ้าเราไม่โปรดเราไม่ให้ มันจะกลายเป็นอั้น ทุกข์ขึ้นมาเพราะอั้นอยู่กับทุกข์ สุขก็อั้นในสุขทุกข์ก็อั้นในทุกข์อั้นอยู่นั่นน่ะ มันไม่แล้วแล้วไปง่าย นี่เราก็ปรับนิดเดียวปรับสู่การให้การโปรด ท่านพาโปรดยังไงในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็ดูรหัสในตามรหัสในของท่านดีๆ เราไม่ต้องพูดถึงยุค เก่ายุคก่อนยุคเบื้องหลัง
แล้วท่านจะให้ได้ยังไง ให้ยังไงในการก้าวข้ามกับหมู่เหล่าที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับหมู่เหล่า
สิ่ง ต้องใช้สัจธรรมสรุปก่อน คำว่าโหสิมันยังขาดอีกนิดเดียวนั่นก็คือ เราต้องย้อนกลับมาโหสิข้างตัวโหสิ ต้องย้อนกลับไม่ใช่ให้โห ว่าขอบใจมาก ชาของใครชาของใคร ฮะ ใครชาอะไร เราไม่ใช่แค่โหสิไปอย่างเดียวกับสรรพสิ่งบุคคลทั้งหลายเราต้องย้อนกลับมาล้างตัวโหสิด้วยเอาโหสิไม่ทั้งตัวโหสิล้างตัวโหสิ ต้องย้อนกลับ ต้องย้อนกลับ ให้ระลึกแบบนี้อโหสิมันกระทั่งตัวอโหสิเองให้นึก แล้วก็ใช้สัจธรรมสรุป สิ่งที่ไม่เกี่ยว มันกระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่ไม่เกี่ยว ไม่ ใช้สัจธรรมสรุปเรื่อยๆ ถ้าโหสีมันไม่ล้างตัวโหสีเองมันจะ เหมือนกับก้ำกลืนฝืนทนมันจะลำ ให้เรื่อยๆสรุปเรื่อยๆ ให้เรื่อยๆสัจธรรมสรุปเรื่อยๆสรุปล้างตัวสรุปทิ้งตัวสรุปเองเรื่อยๆแล้วก็ให้เรื่อยๆก็สรุปให้ก็คือหลุดพ้นให้ ใช่การสรุปให้กับสรรพสิ่งกับสังสารวัฏเรื่อยๆสรุปให้ก็คือหลุดพ้นให้กับสังสารวัฏ
ก็
มันก็
พยายามให้ตลอดแล้วก็ตามท่านโปรดตลอด แต่ มันเหมือนพอเวลาเจอคู่กรณีหรืออะไรเงี้ยข้างในมันก็แบบ
เดี๋ยวมันก็ทำใจได้เองอ่ะมันแค่เศษ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง ก็อย่างเงี้ย ก็ที่มันมาดีๆกันทุกวันนี้ก็เคยทะเลาะกันมาก่อน
แกงรัญจวนค่ะ
แรกๆมันก็ธรรมดามันก็ต้องฝืนเคืองบ้าง แต่ทุกคนพอปรับมาให้เหมือนกันแล้วมันล้างตัวเอาพอล้างตัวเอาแล้วมัน ไอตัวที่จะคิดขัดแย้งหรือทะเลาะกันจะหายไป แต่ถ้าคนไหนยังมีตัวเอาแข่งขันกันอยู่ คนนั้นมันจะไม่สามารถทำใจได้เพราะมันเหมือนกับเป็นตัวสร้างเหตุตัวเอามันตัวสร้างเหตุตัวเอามันก็ตัวยึดติดตัวเดียวกันเป็นตัวสร้างเหตุมันจะทำใจไม่ได้ เดี๋ยวพอปรับมาสู่การให้การโปรดเหมือนกันแล้วทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรมันจะล้างไปเอง จะสามก๊กจะสี่ก๊กหรือจะกี่ก๊กก็ไม่เหลือมันจะล้างไปเอง